และพิเศษสำหรับคันนี้นะครับ เรามีแคลิบอยด้านท้ายมาให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับบรรจุสัมภาระต่างๆลงไปเนี่ยนะครับหน้าฝนอย่างนี้ไม่มีของชำรุดเปียกนะฮะขึ้นเขา บรรทุกของผลหมากรากไม้อุปกรณ์การเกษตรหรือจะเป็นแคมปิ้งมาเลยครับรองรับ มีรีโวในโปรนะครับตอนนี้ฉ่ำๆเลยมีอยู่10คันให้เลือกเลยนะครับขึ้นลงสบายเหมาะสำหรับ ลุยหน้าฝนเลยนะครับเนี่ย ภายในกว้างขวางนะครับมีจอมาให้ ดูบังคับโหมด ไม่ว่าจะเป็นวิทยุนะครับอยู่ด้านหน้า มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามารถปรับ ขึ้นลงได้ตลอดรับโทรศัพท์ได้นะครับผมบลูทูธมีหมดฮะมีครบพอๆกับรถเก๋ง หรือมากกว่ารถเก๋งบางรุ่นนะครับ แอร์เย็นฉ่ำไปถึงด้านหลัง4ที่นั่ง หรือเราจะนั่งเบียดๆ5ที่นั่งถ้าฉุกเฉินผมก็ว่าโอเคนะครับเพราะว่ามันรองรับด้วยเข็มขัดนิรภัยถึง5ที่นั่ง นะครับ ลุยหน้าฝน ฉ่ำๆกับเรา โอ้โห แจ๋วจริงๆ ด้วยพละกำลัง 2.4 และเรายังมี 2.8 ให้เลือกด้วยนะครับโปรฉ่ำๆมาเลยครับ10กว่าคันนะครับ ผมบอกตรงหมดเร็วครับ ราวจับให้เรานะครับก็เวลาขึ้นลงเนี่ยนะครับยาวเลยนะครับแล้วแถมยัง ปิดอะไรเนี่ยกว้างขวางจริงๆอย่างที่บอกครับ นั่งได้อีก2ท่านนะครับ มีเบาะ ที่ กระชับ แล้วก็ นี่แน่ วาง แก้วน้ำได้อีกหรือจะเป็น ขวดน้ำนะครับวางได้สบายๆหรือไว้เท้าแขนนะครับเวลานั่งไปแล้วนะครับสร้างความมั่นใจ ในการขับขี่เวลาเข้าสวนเข้าอะไรมันโยกเยกหรือว่าคลอนนี่ เรามี มือจับกระชับ แหม่เหมาะสำหรับลุยจริงๆลุยขาลุย มีที่เก็บเกี่ยวของให้เล็กๆน่ารักนะครับ เนี่ยดูสิครับกว้างจริงๆ ผมสูง176นี่นั่งยังสบายๆเหลือนะฮะ กระจก เขายังให้กระจกด้านข้างเพิ่มทัศนียภาพมาอีกเล็กน้อยตรงนี้เพื่อให้ไม่อึดอัดนะครับเวลาเรานั่งด้านหลัง โปร่ง ฉ่ำ ถูก มาลุยกับผมดีกว่า รีบนะครับสำหรับโปรฉ่ำๆรีโวนะครับวันนี้479นะครับผมราคานี้ไม่แรงนะครับรีบมานะครับผม โปรฉ่ำๆกับเรา มีให้เลือก10กว่าคันและยังมีน้องๆคันเล็กอีกนะครับนอกจากจะเป็น City และ Vios ก็มีให้ท่านชมอีกนะครับมานะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าราคากับรีวิวครับผมมาเร็วๆนะครับเดี๋ยวจะไม่ทัน โปรฉ่ำๆของเรา